พาชมบึงบัวยามเย็นนะคะ บึงบัวที่เราไม่ได้มานานแล้ว เห็นไหมคะ ดอกไม้สวย แต่ในบึงบัวมีไอ้นี่เยอะเลย อะไรรู้ไหมคะ เขาเรียกอะไรนะอันเนี้ยพ่อ บัวลอยหรืออะไรนะ อันนี้ไม่ใช่บัวลอยอะไรนะ จอก จอกเยอะมากเขาต้องโกยขึ้นมาข้างบนเลย เพราะว่า ปลาไม่มีที่หายใจแล้วเนี่ยโกยขึ้นมาทิ้ง ยังพูดกับคุณสมบัติว่าเราต้องไปไว้ที่สุพรรณนะคะ เพื่อที่จะให้ปลาจาระเม็ดน้ำจืดเรากินกินเรียบ หญ้ายังไม่เหลือเลยพี่น้องบัว หายหมด นี่ดอกจิกของเรา พลิ้วไสว อ้าวมองเห็นเครื่องบินด้วยอยู่บนนู้น นี่เลย ยามเย็นของเราวันนี้อากาศดีมากๆเลย ไปกัน พาไปดูนกกัน นกกินหญ้าอยู่เขาตัดหญ้าใหม่ๆนี่แหละ กลิ่นหอมดี นี่เลยค่ะ นกเล่นอยู่ในสนามหญ้าเขียวดีเนาะ เพราะน้ำอะนะมันอยู่ใกล้น้ำนี่ ตรงนี้เขาเตรียม สูบน้ำขึ้นมา เพื่อสนามหญ้า แต่วันนี้เขาไม่ ได้รดเพราะว่าเขาเพิ่งตัดหญ้าไป ธรรมดาเขาก็รด อ๋อ ลมดี นะตัวนกของเรา ค่อยๆกระดึบ โอเคค่ะ กลับมาละ จากคุณสมบัติพ่วงเน็ตเข้ามานะคะ เราไม่ได้มีเน็ตเป็นของตัวเองเป็นแบบ ปลูกบ้านสุขได้ไหนเท่า เนี่ย ไปไหนไกลไม่ได้ เจ้าของเน็ต นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ พอไปไกลแล้ว เน็ตหายเลย เน็ตหายเลย บรรยากาศดีดี บัวนี่เขาจะบานตอนเช้าเนาะ พอเย็นๆนี้เขาก็หุบไปใช่ไหมนี่ นี่เลย นี่นกน้อย นกน้อยเล่นกันอยู่ ร้องจุ๊บจุ๊บแอบถ่ายตรงนี้ แอบถ่ายกันพี่น้อง นี่ พอเรามาก็ไม่ร้องนะ เสียงนกค่ะ ไปฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะมืด มาฝั่งนี้ดีกว่าสว่างดี เห็นบัวขาวพลางพราวอยู่ในบึง เนี่ย บัวนี้สวยมากๆเลย บัวน้อยลอยชูช่อ รออรุณ บัวสีม่วง สวยงามนี่ นี่เลย สวยจริงๆ มีติงนาง นี่มีบัวขาวเป็นส่วนมากนะ บัวสีม่วงนี่ใบเขาจะออกลายๆอย่างเงี้ย เนี่ยใต้ท้องมันจะลายๆ ใต้ใบบัวลายๆ นี่ออกขึ้นมาถึงข้างบนฝั่งเลยนะเนี่ย ผักบุ้งก็งามจังเลย เก็บผักบุ้งไปให้ยายดีกว่ามั้ง เอาแล้ว เอาแล้ว บัวสวยๆ บัวเยอะมาก บัวขาว บัวสายนี่กินได้นะคะเนี่ย เยอะเลยอ่ะ นกหัวขวานก็ร้องไกลๆอ่ะ ต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นน่ะ ปลาก็มีนะ ปลาอยู่ใต้ใบบัว ใต้แหนด้วย เพราะว่า วิจอกไม่ใช่แหนค่ะ พูดผิดขออภัย จอกบานเต็มเลย ปลาก็เลยไม่ได้ขึ้นมาเลยตรงนี้ตอนแรกปลาเยอะมากนะเนี่ย จอกเต็มไปหมด หัวดี โอเคน้ำมาใสมากๆเลยตอนนี้เนี่ย ตรงนี้ที่เขาเอาจอกออกเนี่ย ตรงนี้น้ำอย่างใสเลยอะ จอกละเห็ดไปเขาเชิญจอกขึ้นไปอยู่บนนี่ละ ดูคนบางคนนั่ง นี่ จอกขึ้นมาไว้ข้างบนบ้าง ให้ปลาได้หายใจนะ ว้าว นกกระจอก เมื่อก่อนแมงปอเยอะมากเลยตัวแดงๆ หน้าฝนนะจะแมงปอเยอะ จะนั่งตรงนี้เลย นั่งสนามหญ้านี่ เย็นสบาย นั่งเล่นตรงนี้ก่อน ค่อยขึ้นบ้าน อากาศเย็นดี ค่ะ ตัดหญ้าใหม่ๆเนาะ น่าจะไปนอนเกือกกลิ้ง ว้าว แอบดูนกกันฝั่งนี้ นกเยอะ แต่มันจะมืดนิดนึง มันย้อนแสงใช่ไหม พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้อ่ะ เนี่ย ตรงนี้ย้อนแสงมันก็จะมืดๆ แต่นกอะอยู่ด้านนี้ นกอยู่ด้านนี้วิ่งอยู่ เราก็หันกล้องกลับมาดีกว่า มืดนี่ลมดีค่ะ นั่งอะไรเนี่ย คุณสมบัติเอาขวดน้ำใส่กระเป๋ากางเกงให้ นี่ค่ะ อากาศก็จะประมาณนี้เลยนะ อากาศดีมากๆ ฉันมิเคยรู้ใครรังเธอแรมร้างรา ฉันมิคิดใฝ่ฝันหาความหวังมารายพันแปร ฉันรู้เพียงฉัน สิ้นแล้วสิ้นไปทุกอย่าง พลิกโลกตามหาเธอ มันมืดและอ้างว้าง เก็บบัวไปผัดเลยนะ สายบัว ฉันยังหวังรอ กลิ่นหอม กลิ่นสระบัวหอมเหมือนกลิ่นในนาบ้านย่าเลยที่สุพรรณเลย หอมกลิ่นขี้โคลน นี่ จะ6 โมงแล้วนะครับ อากาศยังเย็น คือตรงนี้เย็นเนาะ แต่บนบ้านน่ะร้อนเด้อพี่น้อง ขึ้นบ้านเป็นไม่ได้เลย อุ้ย ตายละ สนามหญ้าเปียกบ่ ตูดเปียกแน่ เราจะเดิน แกล้งนก เราจะเดินขึ้นไปบนนู้นแล้วส่องลงมาดีกว่า กลับมาปกติแล้ว ลืมตัว กี้ลืมตัวดัน เดินออกไปไกลคุณสมบัติ เราอาศัยเน็ตเขา ไม่รู้เรื่องอีกแล้วนี่ ต้องอยู่ใกล้ ใกล้ๆเขาไว้ นี่จิ๊บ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 ดูดิ นี่เลย ตรงนี้ก็ดูได้ นกน้อย นั่น เสียงปลาฮุบอยู่ข้างหลัง เนี่ยกิน ตั๊กแตนนะคะกินตัวตั๊กแตนตัวเล็กๆเยอะเลยอ่ะ เขาตัดหญ้าใหม่ๆนี่เนาะเขาก็กินได้สบายเลย ถึงเขาไม่ตัดหญ้าเขาก็มากันตึมเลย นกตัวเล็กๆอ่ะ นี่หันไปทางนี้ก็พอได้อยู่นะ ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่โอ้มืดเลย มืดเลยค่ะมืดไม่ใช่ว่าไม่มืดเลย มืดเลย สาธุสาธุสาธุ ขอให้ยอดวิวปังๆด้วยเถอะ ที่นี่ก็ จะจบลงประมาณนี้แหละ ยังไม่6 โมง บรรยากาศก็ดีงาม โอ้ละเนาะ อ๋อน้องพร ใจ เอ้ยใจไม่รู้เป็นไงอยากไปแต่บ้านงอน พี่อยาก ไปนอนที่บ้านของพร ทุกคืนทุกคืน ขออภัยนะคะมองไม่เห็นจอเด้อ ไม่ได้ทักทายใคร ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจแก้ว ไปทางนี้ค่อยได้หน่อยละ อียา ว้าว ว้าว เอาแล้วมืด เริ่มมืด แค่ตรงนี้ ได้แค่ตรงนี้ หันไปตรงนู้นมากไม่ได้ มืด การถ่ายทอดสดนี่มันจะปรับแสงไม่ได้เนาะ แปลก แล้วตอนนี้แก้วแบบไม่สามารถที่จะไลฟ์ทางขวางได้พี่น้อง มันไม่ให้ตั้งอ่ะ ขนาดเมื่อก่อนนี้ถ้าเราจะไลฟ์นี่เราจะวางกล้องเป็นทางขวางนะ มันได้ แต่ตอนนี้มันไม่ได้ มันกลับหัวเฉยเลย ถ้าเป็นทางขวางก็เลยได้ทางตั้ง ที่จริงทางตั้งมันไม่เต็มจอนะ มันไม่สวยแก้วว่า ถ้าไลฟ์สดเราไลฟ์ทางขวางมันเห็นเต็มๆ ดี นี่มันทางตั้ง แต่ถ้าทางจอมือถือก็จะไอ้นี่นะ แต่ถ้าไปทางคอมนี่มันจะไม่ค่อยได้นะ ดูในคอมนี่ไม่เต็มตาเต็มจอ ลีลาวดีสวยเดียว นี่ จอกนี่เอาไปให้หมูได้ใช่ไหมพ่อ บ้านนอกเขาเอาไปต้มให้หมูใช่ไหมบ้านเรา หรือเอาไปเก็บสดๆ โยนให้หมูกินเนาะ แต่ที่นี่เก็บทิ้งเพราะว่ามันเยอะเกินไป เลย เจ้าปลาจาระเม็ดน้ำจืดมันกินเรียบ หญ้ายังไม่มีเลยนะคะในบ่อ เลี้ยงไว้ดีนะ ฟันเขาแหลมคมเป็นปลากินพืช ต้นไม้สวย ต้นจิกน้ำนะคะ ชอบมาก แต่กลิ่นก็เหม็นเนาะ จิกน้ำกลิ่นไม่หอมแต่สวยนะ ต้นก็สวยดีลายๆ ขอบคุณ 5 ดวงใจ 5 ล้านดวงใจที่เข้ามาชมนะคะ แก้วมองไม่เห็นจอค่ะ มันไม่มีข้อความขึ้น อาจจะไม่ได้พูดกับเพื่อน ขออภัยด้วยนะคะ
เดี่ยวไกลโพ สวัสดีแก้ว
อ๋อ สวัสดี
ผ่านยังครับ
สวัสดีค่ะ น้องเดี่ยวผ่านแล้วค่ะ แก้วผ่านแล้ว แต่พี่แก้วก็มาไลฟ์เอาอะไรเขาเรียกอะ ยอดวิวเหรอ <laughs> พี่แก้วมองไม่เห็นหน้าจอตัวเอง ไม่มีตัวหนังสือขึ้นนะ ต้องให้แฟนอ่านที่หน้าจอของเขา เพราะมีใครอีก
หมดแล้ว
ขอบคุณที่สุดเลยนะคะ น้องเดี่ยว เนี่ยสนามหญ้าสวยดี ตัดใหม่ๆ แต่ถ้าไปทางนู้นมากๆมันก็จะดำเพราะมันย้อนแสงอุ๊ยคราวนี้ไม่ย้อนแล้วนี่พ่อ
อืมมืดเลย
นี่เห็นนกไหมเห็นนกไหม
ไปเดินไปเลย ไปเดินไปเลย
ไม่เดิน เดินแล้วเดี๋ยวมันเน็ตไม่เสถียรดิ
ก็นี่ก็ตามนี่
นี่พระอาทิตย์ มันชอบมืดนะเดินเข้าไปใกล้ตรงนู้นอะ พระอาทิตย์ยามเย็น นี่เลยสวยเลย เออ อากาศดีดี นกก็อยู่ตรงนู้นนะพ่อ เห็นป่ะ นกกินแมลงอยู่ แต่ว่า เราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ไกล ของบางคนล้มทีเถอะ ไล่นกทำไมนกจะบินอยู่คนบางคนเดินไปหานกค่ะ นกก็ไปเรื่อยๆแล้ว บินไปหมดแล้วดูลุง ไล่นกให้ ไปหมดเลยคราวนี้ เนี่ยนกเอี้ยง นกเอี้ยงใช่ไหมร้องเมื่อกี้
สะ มุลิน มุตลินมุจลิน
สมุจรินมุจริน มหาสถานที่6พระพุทธเจ้าทรงประทับบัลลังก์สมาธิมองไม่ค่อยเห็นแล้วอะ
อืม
เพราะว่า เสวย วิมุตติสุขใต้ร่มไม้ชื่อมุจรินทพฤกษ์หรือต้นจิกอ๋อนี่ไง นู่นไงที่พระท่าน นั่งอยู่ใต้ต้นจิกต้นจิกนี่ ชื่อในพุทธกาลคือมุจรินทพฤกษ์ ขณะนั้นมีฝนตกตลอด7 วันมุจรินทนาคราชบังเกิดความเลื่อมใสจึงขนดกาย7 รอบพันล้อมพระวรกายของพระพุทธเจ้าและแผ่พังพานปกเหนือเศียร
เพื่อป้องกัน
เพื่อป้องกันพระพุทธเจ้าจากพายุฝน
จากพายุฝนเหลือบ
เหลือบยุงลมแดดและอันตรายต่างๆอ๋อ
ยุง นี่อันนี้ก็นี่
นี่แหละค่ะตรงนี้คือมหาสถานที่6นะคะก็คือพญานาคกันแหละ พระพุทธเจ้าได้นั่งบัลลังก์สมาธิอยู่ภายใต้ต้นไม้ คือใต้ต้นจิกนี่แหละหรือมุจลินทพฤกษ์ ขณะนั้นมีฝนตกลงมา7 วัน 7 คืนเลย พญานาคก็เลย ขดกายล้อมพระองค์ไว้แล้วก็ แผ่เศียรออกมา กันฝนกันลมกันยุงเหลือบลิ้นกัด พระพุทธเจ้านะคะ สุดยอดเลยเนาะ ต้นจิกเพิ่งรู้ว่าต้นจิกน้ำเนี่ย คือต้นมุจลินพฤกษ์นี่เอง ต้นไม้ในพุทธกาลนะคะเนี่ย ต้นจิกนี่ก็ไม่ธรรมดานะพ่อ อ้าวเคารพธงชาติแล้วค่ะ ตรงก่อน โดยไทยล้วนไม้ รักสมัคคี ไทยนี่รักสงบ
ไม่ในนี้ตลก
แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือ
แว่นก็ละ
ทุกญาติเป็นชาติ ทำสิ่งที่มีประโยชน์ให้ไม่ได้เลย เขาร้องเพลงชาติ มา หลอกให้ลืมเนื้อเลย โอ้ยคนเนาะคนไทยหรือเปล่าเนี่ย ที่จริงอะแมงอีนูนนะเนี่ย มากัดใบมันนะพ่อ
อืม
กลางคืนเราไม่ได้มาดูไม่ได้ลงมาดูเนี่ย ใบพูนๆนี่น่าจะเป็นแมงจีนูน แมงอีนูนอะมากัด เดาเอานะต้นจิกเนี่ย ใบพรุนไปหมดเลยเนาะ แมงจีนูนคงจะกินนะใช่ปะ
อืม
มันอร่อยเหรอ จิกน้ำ อ่ะ มีคนหัวล้านหนึ่งคน นั่งอยู่ข้างหน้าพระ นี่เลยครับ งดงามมาก ๆ เลยเนาะเขาปั้นได้สวยงามมาก ปั้นหรือหล่อก็ไม่รู้นะพ่อ
อันนี้หล่อ
ใช้หล่อใช่ไหม ดูเกล็ดพญานาค ดูฟันพญานาค เห็นแล้วอลังการมากแผ่แม่เบี้ยนะคะ เพื่อที่ปก พระองค์แล้วก็ขดตัว7 ชั้น นี่ไง1 2 3 4 5 6 7 7 ชั้น ขดตัวพันรอบรอบพระวรกายของพระพุทธเจ้าไว้ แล้วก็แผ่แม่เบี้ยปกคลุม เพราะว่าตอนนั้นมีฝนตก7 วัน เพราะว่าอย่างนี้ นี่เลย อย่างนี้นี่เอง เพราะว่าเหลือบลิ้นยุงก็จะกัดพระองค์ไม่ได้ เพราะว่าพญานาคราชท่านได้ ขดลำตัว ของท่านพันรอบ พระวรกายของพระพุทธเจ้าเลย นี่ ปางสมาธินะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดเลยเนาะ งดงามและน่าเกรงขามมากๆเลย พญานาคท่านมีหงอนด้วย นี่คนหล่อหล่อได้สวยมากเลยนะ หล่อได้งามมากเลย เห็นเกล็ดของพญานาคราชไหมคะ นี่คือหน้าขององค์พระพุทธเจ้า ช่างมีเมตตามากๆเลย นี่ ปางเนี้ยสวยสง่าที่สุดเลย อยู่ตรงนี้เลย สถานที่ 6 เด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้ งามแท้งามว่า สาธุ สาธุ เลย ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า